แอนนี่บรู๊คสุดภูมิใจน้องฑีฆายุขึ้นม หนึ่งแล้ว เวลาผ่านไปเร็ว ยิ่งโตยิ่งหล่อมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้องฑีฆายุ ลูกชายของคุณแอนนี่บรู๊คดารานักแสดงชื่อดัง ก่อนหน้านี้มีผลงานในวงการบันเทิงบ้างแล้ว และนอกจากงานในวงการก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์รับงานโฆษณาหลายชิ้น สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนเป็นแม่ ซึ่งตอนนี้น้องฑีฆายุโตเป็นหนุ่มดีกรีความหล่อระดับพระเอกล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน แอนนี่บรู๊คได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกชาย ขึ้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ระบุข้อความเอาไว้ว่า กระพริบตาอีกที ม หนึ่งแล้วครับ ทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความหล่อกันเพียบ ทีมงานของเราก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพมาฝากกันด้วย เพื่อนๆสามารถไปชมภาพกันได้เลยนะคะ